เราจะเป็นดูโอที่โหดที่สุดนะดูโอ
เอางี้พี่จัดจะเล่นปืนอะไรอ่ะคุยไว้ก่อน
เดี๋ยวพี่เล่นคิดคู่แล้วกัน
อ่ะโอเคงั้นวิวเล่นสไนคู่
เนี่ยเราต้องวางแผนกันก่อนเล่นได้ปะเดี๋ยวพี่ชาร์จให้แล้วก็วิวอะโคบให้พี่โอเคปะ
โอเคโอเค ได้ค่ะได้ เรียกกำลังใจก่อน
เฮีย
เฮ้ยพี่จัดวิวได้ลองท็อปอ่ะพี่จัดเลข222กำลังสวยเลยหวยออกหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่น่าจะออกดูจากตรง222
ชีวิตดูไม่เคยถูกหวยไปดูดวงมาหมอดูก็บอกว่าเราไม่มีดวงทางเรื่องหวยนะอย่าซื้อเลยไม่เคยมีดวงเรื่องความรักเลย
แต่ตอนนี้เราต้องวัดดวงก่อนว่าเราจะเจอปืนหรือเปล่า
วงฟ้าค่ะวงฟ้า
ไหนวงฟ้า
วิวโดดไม่เคยถึงอ่ะเฮ้ยพี่จัดโดนนกมาหรือเปล่า
เที่ยวนก เที่ยวนกมา
หลอดวิวปั๊มไม่พอมาเดี๋ยวจะปั๊มให้
มีนะ3ตีมั้ง
โอ้โหสามตี้
4ด้วย ตรงพี่มี
โอ้ยหน้าวิวก็มี
เอาของตัวเองก่อน
น้องหนึ่ง
วิวของตัวเองก่อนนะตรงพี่มีตัว
ตายเลย พี่จัด มันอยู่บนหัว
ไม่ต้อง ใช่บนหัวพี่
บนหัวตายบนหัวตายค่ะ
หนูสกิดมันได้ปะ โอเคบนหัวพี่ตายนะ
ใช่ค่ะเหลือตรงข้างล่างพี่จัดใช่ไหม
ข้างล่างตายแล้วพี่ยิงแล้ว
โอเค
น่าจะเหลือแต่ข้างหน้าเราอะ
รอดูฝั่งนู้นก่อนมันหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ยพี่จัด
นู่นเห็นยัง
น็อกค่ะพี่จัดโอ้ นี่ไงบอกแล้วว่าคู่หูสุดโหดโอ๊ยโอ๊ยใครยิงอยู่อะ
ซ้ำไปก่อนซ้ำไปก่อน เอ้ยบนหัวบนหัวหนูบนหัวหนู
ขึ้นเลยใช่ไหมคะ
พี่จะชาร์จ
โอเควิวM50พี่จัดไปเลย มันเจ็บมันเจ็บ
โอเค M4 ชาร์จ
โอเควิวเองวิวเองพี่จัดพี่จัดขวา
ปัดซ้ายปัดขวา ปัด
วิวซ้าย
เออ
พี่จัด
ระเบิดระเบิด
ขึ้น <laughs> หลบไม่ได้ เฮ้ยฟ้าขาวฟ้าขาวมันยังอยู่มันโผล่หัวมาดูเราอยู่
ยังอยู่เหรอหนูเอาไป พร้อมเก็บเสียงเลยน่ะ
มันใส่กระเป๋าแมงมุมอ่ะพี่จัด
ได้กระเป๋าแมงมุมเหยอะ
อุ้ยอุ้ยมันเจ็บมันเจ็บวิวชุบได้วิวชุบได้
เอ้า
<laughs> เดี๋ยวพี่จัดหมอบ
ก็ต้องลงด้านข้างแล้วก็เข้าไปชาร์จเอาอะ
แต่วิวขอหมอบเก็บของแบบพี่จัดบ้าง
มันยังอยู่นะไอ้นั่นอะ ตายตาย
เอ้ย
ต้องรู้ว่าถิ่นวงฟ้านั่นมันบ้านใคร
เอา เอาจับสามเปล่า
วิว drop ice wall ให้พี่ด้านบน
ใช่ค่ะ <laughs> เมื่อกี้วิวอยู่ข้างบนไง
อะไรเดี๋ยวพี่เดินเอาก็ได้เดินเยอะๆเขาเรียกว่าออกกำลังกาย
เอ้ยได้ข่าวว่าช่วงนี้ฟิตเนสนี่พี่จัดเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
แล้วแต่พอมากรุงเทพคือแบบไม่ได้ฟิตอะไรสักอย่างเลย
แต่ว่าอ๋อหมู่บ้านมีฟิตเนสไหมคะ
นี่ค่ะแต่พี่ทำคีย์การ์ดหาย
โอเคสวยเฮ้ยไปเจอละ Barrett ก็ Barrett ซอง
แล้วที่เขา drop ให้ข้างบนล่ะ ฮะ
นี่ไงไม่ก็นี่ไง
แล้วที่เขา drop
ก็พี่จัดดอกกระบอกเดียวไม่ใช่หรอคะ
เออบอกเดียว
เออคู่แล้วคู่แล้วได้คู่แล้ว
อ่ะพี่นึกว่าหนูมีแบบบาร์คู่หรือว่าบาร์คาอะไรเงี้ย
ตอนแร กคาไงนี่ไงอันนี้คู่แล้วค่ะคู่ละแต่พี่จัดเรามีคู่หรือยัง
อืมเดี๋ยวเก็บกระสุนสไนให้ละกันไม่ตอบหรอกเชอะ
เออพี่จัดมีสเปคไหมสเปคอ๋อบอกไปแล้วดีกว่าหุ่นหมีหุ่นหมี
พี่โดดตาม
มันได้ยินเสียงอะไรแบบ เฮ้ยเฮ้ยพี่จัดคาตูมีไอวอลอยู่บนหลังคาค่ะ
โอเค
มันมีไอวอลบนหลังคาแต่ยังไม่เห็นตัวมันนะ เฮ้ยพี่เห็นแล้วรั้ว น้องหนึ่งพี่จัด
สวย
มันวิ่งมาจากไหนไม่รู้ เฮ้ย
ไม่ SVD เอ้ย VS SB ต้นไม้วิวต้นไม้เห็นปะวิวเห็นต้นไม้ปะ
SVD โอ้โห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 วิวจะตายวิวจะตาย
วิวเห็นต้นไม้ไหม
โอ้ต้นไม้มีเป็น10 ต้น
ต้นไม้ตรงรั้วต้นไม้ตรงรั้วเห็นปะเห็นปะ
อ๋อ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  อ๋ออ๋อตรงไหนอ่ะ
อย่างที่พี่คิดที่พี่ตั้งไอวอลอะ
<laughs> ดูอยู่อ่ะมันไม่เห็นนะตรงอยู่อ่ะ เห็นแล้วเห็นแล้ว
กำแพง
เห็นรั้วเห็นรั้วเห็นตรงรั้วค่ะ
วิว
มันไม่โผล่อ่ะ
โอเคเห็นรั้วนะโอเคพี่จะเข้านะ มุมน่าจะครบยากแต่ต่อให้พี่หน่อยหนูอย่าน็อกนะ
โอ้ย โอ้ย มันเปิดโคโน่แล้วพี่จัดมันเปิดโคโน่แล้ว พี่จัด วิวโคบได้ พี่จัดโดนไป101พี่จัด
สวย
พี่จัดมันตาย
ตายแล้วเหรอโอ้โห
<laughs> ตายแล้วโอ้
ตาย
หัวแตก
โอ้วิวไอ้บอกโคตรเยอะ
จริงเหรอมี2ลูกเนี่ย
เก็บแล้วนะแบบ 18ลูกโอ้
เก็บเลยเก็บเลยเฮ้ยจริงอ่ะว้าวแชมป์ยังไงก็แชมป์เกมนี้ยังไงก็แชมป์พี่จัดเอาไว้เยอะๆเดี๋ยววิวขอแค่6ลูกก็พอ
ชิลไอ้วอลเยอะขนาดนี้ยังไงก็แชมป์
พี่จัดชอบเล่นปืนอะไรอ่ะปกติสไนเนี่ยใช่ไหม
ในจ้ะ
เนาะแล้วถ้าเป็นปืนปกติอ่ะ AR
AR ตอนนี้เล่น M4
ใช่เหรอ M4 นะยิงโคตรช้า
พี่รู้สึกว่ามันรูดหัวง่ายแต่ AK ก็โอเค
อ๋อ อ๋อดึงหัว
มันรู้สึกว่ามันเข้ามือพี่กว่าอันเนี้ยลั่นไวลั่นช้าไม่สำคัญแค่ลั่นโดนหัวสักนัดสองนัดก็ล้มแล้ว
เออเออเออเข้าใจได้เข้าใจได้วิวชอบเล่นสไนเพราะมันตายง่ายแหละเอาตรงๆนะบางทียิงไม่ทันเพื่อนน่ะ
แต่สไนมันดีนะจริงๆแค่นัดเดียวก็ตัดเลือดให้ได้เยอะแล้วตัวชาร์จมันจะเข้าง่ายเอ้ย
แล้วปืนชาร์จพี่จัดเล่นปืนอะไรอ่ะปกติ
ชาร์จเหรอเดี๋ยวนี้กำลังเล่นลูกซองควง
ใช่ค่ะ
คือเรากะจะแบบพอมี10ลูกพี่จะมีความมโนว่าฉันกำลังจะเล่นไฮไลท์เว้ยไอวอลรัวๆแบบตั้งยิงตั้งยิงที่ไหนได้กูตั้งปุ๊บตายปั๊บเลยเข้าหัวก่อนเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ่ะ ปัง พี่จัดมีตัวหน้าบ้านฟาร์มค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเขาอ่ะกำลังวิ่งเข้าวงแต่เราอ่ะวิ่งออกวง
พี่ ใช่ใช่เขามันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่พี่จัดได้ยินเสียงไหม
พี่เปิด boost ไปแล้ววิวเห็นละเห็นตัวละเห็นตัวละเห็นตัวละ
น้องหนึ่งพี่จัด
หาตัวอื่นไม่เจอ
หลังหินพี่จัด เอาตาย
แล้วไหนบอกมันยิงกันที่มันเพื่อนกันชัดๆเลยเนี่ย
เอ้าเมื่อกี้มันทำมันยิงกันน่ะมันหลอกเราแน่เลย
เป็นพี่พี่ด่าเพื่อนแล้วอะจริง
<laughs>
คือแบบแกไม่น่ายิงเลยอะแก
เออ
คือแบบแกยิงแล้วมีคนมาเลยอะ
เรียกติงมาทำไมเพื่อนเรียกติงมาทำไม โอ้ยยังไงก็แชมป์เนี่ยพี่จัด
โอ้ยสบาย12คนเดี๋ยวเราเก็บเองหมดเลยเนี่ยไม่ต้องให้ใครละ
ใช่รอดูแล้วเนี่ยรอเจอคนอย่างเดียวน่ะถ้าเจอคนที่เก็บหมดแล้วเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะเอาทะเลทรายกลับมาแวะ
อยากเล่นทะเลทรายต้องแบบ ใครอยากเล่นทะเลทรายโหวตแล้วก็ไปโถมช่องพี่อาร์ตพี่อาร์ตเอาทะเลทรายกลับมา CM
เออ จริง จริงคือแบบรู้สึกว่าเล่นแค่แบบเนี้ยสมแบบเนี้ยมันเหงาอ่ะอยากเล่นทะเลทรายอ่ะ
แล้วเพื่อนบางคนก็แบบลบแดนชำระบาปด้วยพี่ร้องไห้เลยแบบ ต่ออีกเหรอ
<laughs> วิวเป็นหนึ่งในนั้นที่ลบบางครั้งเพราะว่าบางทีอ่ะวันหนึ่งอ่ะเจอแดนชำระบาท
คน วิวคนหน้าพี่ตรงสลิง
หลายรอบ พี่จะเก็บหมด ตายเออ
สวย
เอ้าคนหายไปไหนหมดเหลือ9 คนแล้ว ไม่ได้เล่นคิดคู่แหละพี่จ๊าดไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอพี่ถือซองควงกับ M4 ข้างล่างหน้าโรงงาน
โอ้
มุมวิวยิงได้เจาะไอวอลได้
โอ้เรียบร้อยอู้หูยาฮู
เป็นไงล่ะเธอ
โดนเขายิงมา เจ็บ
เอ้ยพี่ว่าแถวบ้านไม้ วิมา เช็ควิมากัน
เฮ้ย
พี่เช็ค
หลังไอ้ดอกมีค่ะอยู่จากการไหวไหว ไหวเปล่าวะ
นะวิวไหวนะวิวไหวนะเขาเจ็บหมอกนะวิวต้องได้นะ
เขาวิ่ง
วิวต้องได้นะ
ไหววิวไหวน็อกหนึ่ง
เออไหวนะไหวนะ
เฮ้ยเฮ้ย พี่จ๊าดเข้ามาเป็นคู่รัก
แล้วก็ตายกันเป็นคู่แล้วกันนะ
ไม่โดนเลยไม่โดนเลย เนื้อ ยา โอ้ยพี่จ๊าดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยเกือบแล้ว M79 วิวคนทั้งหมด
สวยพี่จ๊าด
3ตัวยิงก่อนยิงก่อนมี3ตัว
แป๊บนึงนะขอชักแม็กก่อน
เราใส่ได้เราใส่ได้ตรงนี้ เรามีหินตรงเนี้ยอยู่เลย
เฮ้ยมันยิงกันมันยิงกัน
บูทบูทบูทขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยชาร์จ2ตัวท้ายแล้ววิว
อยู่ไปอยู่ไป วิ่งแบบพี่ตูน อีกตัวอยู่ไหนพี่จัด
ตัวอยู่นี่
สวยเย้10 คิวพอดีเลย
โอ้ยพี่8 คิวรวมๆพี่8 คิวเลยนะเว้ย
โอ้ ว้า
เอาว่ะ
ว โหเกือบครึ่งแมปอะ ได้อยู่นะดูโอเราได้อยู่นะ
โคตรโหดเลยอะครับอัดเดอร์
ว้าว โอ้ ชา ยาฮู